สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเศษดินที่ปลายเล็บ วันนี้จะขอนำเสนอเรื่องราวของพระอัครสาวกเบื้องซ้าย ผู้เป็นเลิศทางด้านผู้มีฤทธิ์มาก นั่นก็คือพระโมคคัลลานะเถระ จะกล่าวถึงเหตุการณ์ก่อนที่ท่านจะนิพพาน ได้มีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นกับชีวิตท่าน อันเป็นผลสืบเนื่องมาจากวิบากกรรมแต่อดีต เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มาติดตามรับชม และรับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ ในสมัยที่พระพุทธองค์ยังทรงมีพระชนชีพ พระอัครสาวกทั้งสองได้มีส่วนช่วยในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ทำให้ลาภสักการะของพวกเดรัจฉีลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ สมัยหนึ่งพวกเดรัจฉีประชุมถกเถียงกันว่า เพราะเหตุใดลาภสักการะจึงเกิดขึ้นแก่พระสมณโคดมมากมาย เดรัจฉีที่ทราบเรื่องพากันเล่าว่าลาภสักการะนั้นส่วนหนึ่งเกิดขึ้นเพราะอาศัยพระมหาโมคคัลลานะเถระ พระเถระนั้นไปเทวโลกถามกรรมที่พวกเทวดาทำแล้ว ก็กลับมากราบทูลพระสมณโคดมว่าทวยเทพทำกรรมเช่นนี้ย่อมได้สมบัติเห็นปานนี้ แม้ไปนรกแล้วก็กลับมากราบทูลว่าพวกสัตว์นรกทำกรรมเช่นนี้ย่อมเสวยทุกขเวทนาเห็นปานนี้ พระสมณโคดมได้นำเอาเรื่องเหล่านั้นมาเป็นอุทาหรณ์ ทรงโอวาทให้มหาชนละจากกรรมชั่ว บำเพ็ญแต่กรรมดี ทำให้เหล่าชนเกิดความเลื่อมใส นำลาภสักการะเป็นอันมากไปถวาย ด้วยเหตุนี้พวกเดรัจฉีจึงคิดกันว่า ถ้าเราสามารถทำลายชีวิตของพระเถระนั้นได้ ลาภสักการะก็จะเกิดแก่พวกเรา พวกเดรัจฉีคิดดังนี้จึงได้มอบทรัพย์ 1,000 กหาปณะให้แก่พวกโจร สั่งให้ไปทำลายชีวิตของพระโมคคัลลานะเถระ พระเถระทราบความที่ตนถูกโจรล้อมไว้ จึงออกไปทางช่องกุญแจหลีกไป วันรุ่งขึ้นพวกโจรก็ไปล้อมอีก พระเถระทราบแล้วก็เหาะไปสู่อากาศทางมณฑลช่อฟ้า พวกเดรัจฉีก็มิอาจจับพระเถระได้ ในครั้งสุดท้ายพระเถระระลึกถึงบุพกรรมที่ตนได้ทำไว้ ว่าเคยทุบตีบิดามารดาซึ่งตาบอดจนถึงแก่ความตายด้วยความหลงผิด ทราบว่าบัดนี้ผลกรรมนั้นตามมาทันแล้ว จึงมิอาจหลบเลี่ยง ในอดีตชาติพระมหาโมคคัลลานะเถระเกิดเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ ต่อมาเมื่อเจริญเติบโตขึ้น พ่อแม่ทั้งสองต่างประสบเคราะห์กรรมตาบอดด้วยกันทั้งสองคน เป็นภาระที่ลูกชายคนเดียวต้องปรนนิบัติเลี้ยงดู การงานทุกอย่างทั้งนอกบ้านและในบ้าน ลูกชายเป็นผู้จัดการเป็นที่เรียบร้อย พ่อแม่ทั้งสองมิต้องกังวลใจ ต่อมาพ่อแม่เห็นว่าลูกชายอยู่ในวัยที่สมควรจะมีครอบครัวได้แล้ว จึงจัดการสู่ขอหญิงสาวที่มีชาติตระกูลใกล้เคียงกัน ให้มาแต่งงานเป็นคู่ของลูกชาย ทั้งๆที่ลูกชายก็มิได้เต็มใจ เพราะตนเองเพียงผู้เดียวก็สามารถปรนนิบัติเลี้ยงดูบิดามารดาได้เป็นอย่างดี แต่เมื่อบิดามารดาเป็นภาระจัดการให้แล้ว ก็มิสามารถขัดความประสงค์ของท่านได้ เมื่อแต่งงานแล้วชีวิตครอบครัวที่มีลูกสะใภ้กับพ่อสามีแม่สามีอยู่รวมกันมาในระยะแรกๆก็ราบรื่นสงบสุขเป็นอย่างดี แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปนานๆ ลูกสะใภ้ก็เริ่มรังเกียจพ่อสามีแม่สามีที่ตาบอดด้วยกันทั้งสองคน จึงหาวิธีกำจัดท่านทั้งสองด้วยการยุแหย่สามีให้เกลียดชังพ่อแม่ คือเมื่อสามีออกทำงานนอกบ้านก็แกล้งทำบ้านเรือนให้สกปรกรกรุงรัง เมื่อสามีกลับมาก็ฟ้องว่าพ่อแม่ทั้งสองเป็นผู้กระทำ ตนเองไม่สามารถที่จะทนเห็นทนอยู่กับผู้เฒ่าตาบอดทั้งสองคนนี้ต่อไปได้อีกแล้ว ระยะแรกๆสามีก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นัก ได้แต่รับฟังแล้วก็นิ่งเฉย แต่เมื่อภรรยาพูดถึงบ่อยๆ และเห็นบ้านเรือนสกปรกมากยิ่งขึ้น จึงเชื่อคำของภรรยา และได้ปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรกับคนแก่ตาบอดทั้งสองคนนี้ดี ภรรยาได้เสนอว่าให้นำท่านทั้งสองใส่เกวียนไปฆ่าทิ้งในป่า แม้สามีจะไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ เพราะตนเป็นคนรักและกตัญญูต่อพ่อแม่มาโดยตลอด แต่เมื่อภรรยารบเร้าไม่รู้จบสิ้น จึงใจอ่อนยอมทำตามที่ภรรยาแนะนำ รุ่งเช้าได้จัดหาอาหารเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นอย่างดี แล้วกล่าวว่า ข้าแต่คุณพ่อคุณแม่ ญาติที่หมู่บ้านทางโน้นต้องการให้คุณพ่อคุณแม่ไปเยี่ยม พวกเราจะไปด้วยกันในวันนี้เถิด ลูกชายให้พ่อแม่นั่งบนเกวียนแล้วออกเดินทาง พอมาถึงกลางป่า ส่งเชือกบังคับโคให้พ่อถือไว้ แล้วพูดหลอกว่า คุณพ่อจับปลายเชือกนี้ไว้ โคจะลากเกวียนไปตามทางนี้ ทราบว่าในป่านี้มีพวกโจรซุ่มอยู่ ลูกจะขอลงเดินตรวจดูโดยรอบ เมื่อลงเดินได้สักครู่หนึ่ง ก็เปลี่ยนเสียงเป็นร้องตะโกน ประหนึ่งว่าเสียงโจรดักซุ่มอยู่ แล้วเข้ามาทุบตีทำร้ายบิดามารดา ฝ่ายบิดามารดาเชื่อว่าเป็นโจรจริงๆ แม้จะถูกทุบตีอยู่ ก็ร้องบอกให้ลูกรีบหนีไป พ่อแม่แก่แล้วไม่ต้องเป็นห่วง ลูกจงรักษาชีวิตไว้เถิด ลูกชายพอได้ยินเสียงมารดาบิดาร้องบอกให้รีบหนีไป ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่ ก็กลับคิดไม่ได้ว่าตนกระทำกรรมหนัก พ่อแม่แม้จะถูกเราทุบตีอยู่อย่างนี้ ก็ยังร้องคร่ำครวญด้วยความรักความห่วงใย ให้เรารีบหนีไป โดยไม่ได้คำนึงถึงชีวิตของตัวท่านเอง แม้บิดามารดาจะร้องอยู่เช่นนี้ เขาก็ยังทำเสียงโจรและทุบบิดามารดาให้ตาย แล้วจึงโยนทิ้งเข้าไปในดง แล้วกลับมา ลูกชายเมื่อได้ตายแล้วก็ต้องชดใช้กรรมในนรกเป็นเวลานาน เมื่อพ้นจากนรกแล้วก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ ต้องถูกทุบตีแบบนี้จนร่างแหลกละเอียดอีกหลายร้อยชาติ ในชาติสุดท้ายนี้แม้จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์มาก จะสามารถดำดินล่องหนหายตัวได้ สามารถที่จะเหาะเหินเดินอากาศได้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะหนีผลกรรมได้ ท่านจึงยอมให้พวกโจรจับทุบร่างจนแหลกเหลว พวกโจรเมื่อจับพระเถระได้ ก็รุมทุบตีจนกระดูกของท่านแตกยับเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วเหวี่ยงร่างของท่านไปยังพุ่มไม้แห่งหนึ่ง ด้วยสำคัญว่าสิ้นชีวิตแล้ว พระเถระดำริว่าเราจะไปเฝ้าพระบรมศาสดาก่อนแล้วจึงนิพพาน ดังนี้แล้วจึงประสานอัตภาพด้วยอำนาจฌาน เหาะไปสู่วัดเวรุวันวิหาร ถวายบังคมพระบรมศาสดา กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอกราบทูลลานิพพานพระเจ้าข้า พระศาสดาถามว่าเธอจะนิพพานณที่ใด พระเถระตอบว่า ข้าพระองค์จะนิพพานที่กาลศิลาพระเจ้าข้า พระศาสดาได้ตรัสว่า โมคคัลลานะ ถ้ากระนั้นเธอจงแสดงธรรมก่อนแล้วจึงค่อยไป เพราะแต่นี้ต่อไปเราจักไม่พบสาวกเช่นเธออีก พระเถระรับพระดำรัสแล้วถวายบังคมพระบรมศาสดา เหาะขึ้นไปในอากาศ แสดงฤทธิ์มีประการต่างๆ แล้วกล่าวธรรมกถา จากนั้นถวายบังคมพระบรมศาสดา แล้วกลับไปสู่ดงกาลศิลา นิพพานณที่แห่งนั้น ข่าวพวกเดรัจฉีจ้างโจรให้ฆ่าพระเถระกระฉ่อนไปทั่วชมพูทวีป พระเจ้าอชาตศัตรูทรงสั่งให้จับสมณะเปลือยประมาณ500แล้วฝังทั้งเป็นไว้ในหลุมลึกประมาณเพียงเอวที่ลานหลวง รวมกับพวกโจร ให้กลบด้วยฟางแล้วจุดเผา ครั้นทรงทราบว่าพวกเหล่านั้นถูกไฟไหม้แล้ว จึงรับสั่งให้ไถด้วยไถเหล็ก จนกระทั่งหาชิ้นดีมิได้ รับสั่งให้เสียบประจานโจรไว้4 คน ในพระไตรปิฎกขุททกนิกาย อปทาน เล่มที่ 8 ภาค 1 หน้า 494 กล่าวว่าพระบรมศาสดาตรัสถึงผลกรรมของพระมหาโมคคัลลานะเถระแต่ครั้งอดีต ทำให้เธอตกอยู่ในนรกหลายแสนปี ด้วยวิบากกรรมที่เหลือ ชาตินี้จึงถูกโจรทุบตีร่างกายจนแหลกเหลว พระโมคคัลลานะได้มรณะอย่างนี้ก็พอสมควรแก่กรรมของตนเองแล้ว เหล่าเดรัจฉีกับโจรที่ประทุษร้ายต่อพระโมคคัลลานะเถระก็ได้มรณะที่เหมาะแก่กรรมเช่นกัน จากนั้นพระพุทธองค์ทรงภาษิตพระคาถาว่า ผู้ใดประทุษร้ายต่อท่านผู้ไม่ประทุษร้ายตอบ ผู้นั้นย่อมถึงฐานะ10ประการอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยพลันทันทีคือ 1. ถึงเวทนากล้า 2. ความเสื่อมทรัพย์ 3. ความสลายแห่งสรีระ 4. อาพาธหนัก 5. จิตฟุ้งซ่าน 6. ความขัดข้องแต่พระราชา 7. ถูกกล่าวหาอย่างร้ายแรง 8. ความย่อยยับแห่งเครือญาติ 9. ความพินาศแห่งโภคะทั้งหลาย และ 10. ไฟย่อมไม่เรือน ผู้ประทุษร้ายนั้นเมื่อสิ้นชีพย่อมตกไปสู่นรกภูมิ พระสารีบุตรนิพพานในวันเพ็ญเดือน 12 พระมหาโมคคัลลานะนิพพานในวันข้างแรมเดือน 12 หลังพระสารีบุตรนิพพานกึ่งเดือน หลังจากพระอัครสาวกทั้งสองนิพพานแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ยังคงประทับอยู่ณวัดเวรุวันวิหาร ทรงปรารภกับเหล่าภิกษุทั้งหลายว่า เมื่อสิ้นพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ตถาคตก็เปรียบเสมือนต้นหว้าแก่ที่ปราศจากใบและผล กิ่งทั้งสองหักสะบั้นลงมาก่อน คงเหลือไว้แต่ลำต้นที่ยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวฉะนั้น แล้วตรัสพระธรรมกถาเกี่ยวกับการนิพพานของพระอัครสาวกทั้งสองว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง มีความเกิดและความดับเป็นธรรมดา การเข้าไปสงบสังขารเหล่านั้นเป็นเหตุนำสุขมาให้ เมื่อใดบัณฑิตเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์ นั่นคือหนทางแห่งพระนิพพาน ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสุขที่แท้จริง มิตรไมตรีที่แท้จริง สันติสุขที่แท้จริง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข สนับสนุนการจัดทำคลิปโดย เพจธรรมะประกัน เพราะชีวิตคือความไม่แน่นอน ประกันชีวิตจะช่วยให้ผ่านความไม่แน่นอนไปได้อย่างมั่นคง ดูแลโดยตัวแทนคุณภาพจากบริษัท AIA สนใจติดต่อ